สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราจะมาเรียนในธรรมบทภาคที่เจ็ดเป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่สามสิบแปดเรื่องมารขอให้นักศึกษาทั้งหลายเปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเป็นประโยคสนใจประโยคสุดท้ายในธรรมบทภาคที่เจ็ดหลังจากจบธรรมบทในภาคที่เจ็ดแล้วก็ขอให้นักศึกษาทั้งหลายได้เรียนในธรรมบทภาคที่แปดต่อไปสำหรับประโยคปทสามเริ่มตั้งแต่ตัสมิงกิระกาเลราชาโนมนุสเสปีเลตวาเป็นต้นไปกิระได้ยินว่าราชาโนอันว่าพระราชาทั้งหลายปีเลตวาทรงบีบคั้นแล้วมนุสเสซึ่งมนุษย์ทั้งหลายปุคลังทรงยังบุคคลกาเรนติให้กระทำอยู่รัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชาตัสมิงกาเลในการนั้นคือขึ้นครองราชย์นะครับอัฏฐครั้งนั้นพระกวาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทิศวาทรงเห็นแล้วมนุษย์เสซึ่งมนุษย์ทั้งหลายทันดะกรณะปีลิเต ผู้อันพระราชาทรงบีบคั้นแล้วด้วยอันทรงกระทำซึ่งอาชญา รัชเชในความเป็นแห่งพระราชาอธรรมิกะราชูนัง ของพระราชาผู้ไม่ทรงตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลายจินเตสิ ทรงดำริแล้วเอวังอย่างนี้ อิติว่า ตรงนี้เป็นประโยคสักกานะครับไม่มีนามนามที่เป็นปฐมาวิภัตติปฐมบุรุษเข้ามา เราก็แปลสักกาเป็นภาวะวาจกนะครับขึ้นมะยามาเป็นประธานมะยาอันเรา อะหะนัง ผู้ไม่ฆ่าอยู่อะคาตยัง ผู้ไม่ยังบุคคลอื่นให้ฆ่าอยู่อะชินัง ผู้ไม่เสื่อมอยู่ อะชาปยัง ผู้ไม่ยังบุคคลอื่นให้เสื่อมอยู่อะโสจัง ผู้ไม่เศร้าโศกอยู่อะโสจาปยัง ผู้ไม่ยังบุคคลอื่นให้เศร้าโศกอยู่สักกานุโขอาจหรือหนอแลปุคลังกาเรตุงเพื่ออันยังบุคคลให้กระทำรัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชาธัมเมนะโดยธรรมอิติดังนี้การุญญาวเสนะด้วยอำนาจแห่งความเป็นแห่งความกรุณามาโรอ่านว่ามารปาปิมาผู้มีบาปลงอิมันตุปัจจัยนะครับยตวาทราบแล้วปริวิตกกังซึ่งความปริวิตกภควโตของพระผู้มีพระภาคเจ้าตังนั้น จินเตตวาคิดแล้วว่า สมโนโคตโมอันว่าพระสมณะผู้โคดม จินเตสิทรงดำริแล้วว่ามยาอันเราสักกานุโขอาจหรือหนอแล ปุคลังกาเรตุงเพื่ออันยังบุคคลให้กระทำรัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชาอิติดังนี้อิธานิในการนี้สมโนโคตโมอันว่าพระสมณะผู้โคดมกาเรตุกาโม เป็นผู้ทรงประสงค์เพื่ออันยังบุคคลให้กระทำรัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชาภวิสติจักเป็น จะก็รัชชังนามะชื่ออันว่าความเป็นแห่งพระราชาเอตังนั่นปมาทัฏฐานังเป็นฐานะเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทโหติย่อมเป็นขึ้นมาเป็นกริยาคุมภาคนะครับตัสสะสมนัสสะโคตมัสสะเมื่อพระสมณะผู้โคดมนั้นปุคลังทรงยังบุคคลกาเรนตัสสะให้กระทำอยู่ตังรัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชานั้นประโยคแทรกประโยคอนาทรนะครับมะยาอันเราขึ้นมาสักกาอาจละพิตุงเพื่ออันได้โอกาสังซึ่งโอกาสอะหังอันว่าเรา คัจฉามิจะไปมิตัวนี้ขึ้นอหังนะครับ อุตสาหังยังความอุตสาหะจักให้เกิดอัสสะสมนัสสะโคตมัสสะแก่พระสมณะผู้โคดมนั้นอิติดังนี้ตัดบทเป็นอุตสาหังบวกกับอัสสะนะครับอุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาอาหะกราบทูลแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าอะหะนัง ผู้ไม่ทรงฆ่าอยู่อาคาตยังผู้ไม่ทรงยังบุคคลอื่นให้ฆ่าอยู่อาชินังผู้ไม่ทรงเสื่อมอยู่อาชาปยังผู้ไม่ทรงยังบุคคลอื่นให้เสื่อมอยู่อโสจังผู้ไม่เศร้าโศกอยู่อโสจาปยังผู้ไม่ยังบุคคลอื่นให้เศร้าโศกอยู่ปุคลังทรงยังบุคคลกาเรตุจงให้กระทำรัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชาธัมเมนะโดยธรรมเถิดสุขโต อันว่าพระสุคตเจ้าอาหานัง ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับผู้ไม่ทรงฆ่าอยู่อาคาตยังผู้ไม่ทรงยังบุคคลอื่นให้ฆ่าอยู่อาชินัง ผู้ไม่ทรงเสื่อมอยู่ อชาปยังผู้ไม่ทรงยังบุคคลอื่นให้เสื่อมอยู่อโสจังผู้ไม่เศร้าโศกอยู่อโสจาปยังผู้ไม่ยังบุคคลอื่นให้เศร้าโศกอยู่กาเรตุขอจงทรงยังบุคคลให้กระทำรัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชาธรรมเมนะโดยธรรมเถิดอิติดังนี้อาถะครั้งนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วอิติว่าปาปิมะดูก่อนมารผู้มีบาปปณะก็ตะวังอันว่าท่านวะเทสินี่แปลประโยคยะก่อนนะครับข้างบนเป็นประโยคตะนะครับวะเทสิกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้มังกะเราอย่างใด ตะวังอันว่าท่านปัสสสิย่อมเห็นกิ่งซึ่งอะไรเมของเราตัสสะนั้นอิติดังนี้ขึ้นตัสสะมารับกับยังตัวนี้นะครับนางมารังกะมานั้นวจเนอยู่หน้าต่อไปนะครับวจเนครั้นเมื่อคำว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอิทธิปาทาอันว่าอิทธิบาททั้งหลายจัตตาโรสีภควตาโข อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแลสุภาวิตาทรงให้เจริญดีแล้วหิด้วยว่าภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าอากังขมาโน เมื่อทรงหวัง อธิมุตใจยะพึงทรงน้อมไป ปัปพตะราชังซึ่งภูเขาผู้พระราชาหิมะวันตังชื่อว่าหิมพานอิติว่าอะยังปะพโตขึ้นมานะครับอันว่าภูเขานี้สุวรรณังเป็นทองโหตุจงเป็นอิติดังนี้ขึ้นมานะครับจะก็ปัปพโตอันว่าภูเขา ตะยาอันพระองค์อธิษฐายะขึ้นมานะครับทรงอธิษฐานแล้วตังนั้นสุวรรณังเอวะเป็นทองนั่นเทียวอัสสะพึงเป็น อาหังปิแม้อันว่าข้าพระองค์กริสามิจะกระทำธนกรณียังซึ่งกิจอันบุคคลพึงกระทำด้วยทรัพย์ทเนนะด้วยทรัพย์โวแก่พระองค์ทั้งหลายตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายปุคลังทรงยังบุคคลกาเรสถะจักให้กระทำรัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชาธรรมเมนะโดยธรรมอิติด้วยประการฉนี้ อิติดังนี้ เตนะมาเรนะอันมานนั้นวุตเตกล่าวแล้วที่ขึ้นวัจเนพระวุตเตตัวนี้นะครับตังมารังขึ้นมาทรงยังมานนั้นสังเวเชตวาให้สลดแล้วคาถาหิด้วยพระคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้อิติว่า บัณฑิโตขึ้นมานะครับอันว่าบัณฑิตวิทารู้แล้วอิติว่าวิทาตัวนี้เป็นตวาปัจจัยนะครับปัปพโตอันว่าภูเขาเกวลีเป็นภูเขาล้วนสุวรรณสะชาตรูปัสสะด้วยทองมีสีสุขอัสสะพึงเป็นตรงนี้ตัดบทเป็นปัปพโตบวกอัสสะนะครับอัสสะมาจากอัสสะธาตุทวิตาปีตัสสะปัปพตัสสะตาปัจจัยนะครับเมอันว่าความที่แห่งภูเขานั้นเป็นสองณอลังไม่พอเอกัสสะปุคลัสสะแก่บุคคลคนหนึ่งอิติดังนี้จะเรพึงประพฤติสมังเสมอ ตัดบทเป็นณบวกอลังบวกเอกัสสะนะครับตัวนี้เป็นเลขในซ้อนเลขในโยชันตุอันว่าสัตว์เกิดใด อัตถขิตัดบทเป็นทุกขังบวกอัตถขินะครับได้เห็นแล้วทุกขังซึ่งทุกว่ายะโตนิทานังมีกรรมใดเป็นแดนมอบให้ซึ่งผลโสชันตุอันว่าสัตว์เกิดนั้นณไมยะพึงน้อมไป จิตตังซึ่งจิตกาเมสุขึ้นมานะครับจิตตังในกามทั้งหลายกะถังอย่างไรชันตุอันว่าสัตว์เกิดวิทิตวารู้แล้วอุปทิงซึ่งกิเลสชื่อว่าอุปธิว่าในลักษณะตรงนี้คือเป็นเลขในตัวนี้ครับว่าตัวนี้ก็เช่นเดียวกันสังโฆอันว่ากิเลสเป็นเครื่องข้องอิติดังนี้โลเกในโลกสิกเขพึงศึกษาวินยายะเพื่ออันกำจัดตัสสะอุปทิโนเอวะซึ่งกิเลสชื่อว่าอุปธินั้นนั่นเทียวอิติดังนี้วัตวาตรัสแล้วว่าปาปิมะดูก่อนมารผู้มีบาปโอวาโทอันว่าโอวาทตวะของท่านอันโย อื่นเอวะนั่นเทียวโขแล โอวาโทอันว่าโอวาทมะมะของเราอันโยอื่นธรรมะสัมมันตนานามะชื่ออันว่าการปรึกษาด้วยดีซึ่งธรรมสัตทิงกับตยาด้วยท่านนัตถิย่อมไม่มีหิเพราะว่าอาหังอันว่าเราโอวทามิย่อมกล่าวสอนเอวังอย่างนี้อิติดังนี้อภาสิได้ตรัสแล้วคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้อิติว่าอัตถัมหิครั้นเมื่อความต้องการชาตัมหิเกิดขึ้นแล้วสหายาอันว่าสหายทั้งหลายสุขาเป็นผู้นำมาซึ่งความสุขโหนติย่อมเป็นขึ้นมานะครับตุถีอันว่าความยินดีปัจจเยนะขึ้นมานะครับด้วยปัจจัยอิตรีตเรนะนอกนี้และนอกนี้ยาใด สาตุถิอันว่าความยินดีนั้นสุขาเป็นคุณชาตินำมาซึ่งความสุขโหติย่อมเป็นเป็นประโยคยะตะด้วยกันนะครับตรงนี้ปะหานังปุญญังอันว่าบุญสุขังเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขชีวิตะสังขยังปิในการเป็นที่สิ้นไปพร้อมแห่งชีวิตโหติย่อมเป็นปะหานังอันว่าการละทุกขสะซึ่งทุกสัพพัสสะทั้งปวงสุขังเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขโหติย่อมเป็นมัตไตยตาอันว่าความเป็นแห่งความประพฤติเกื้อกูลแก่มารดาสุขาเป็นปฏิปทานำมาซึ่งความสุขโลเกในโลกโหติย่อมเป็นอโถอหนึ่งเปตไตยตาอันว่าความเป็นแห่งประพฤติเกื้อกูลแก่บิดาสุขาเป็นปฏิปทานำมาซึ่งความสุขโหติย่อมเป็นสามัญญตาอันว่าความเป็นแห่งความประพฤติเกื้อกูลแก่สมณะสุขาเป็นปฏิปทานำมาซึ่งความสุขโลเกในโลกโหติย่อมเป็นอโถอหนึ่งพรหมัญญตาอันว่าความเป็นแห่งความประพฤติเกื้อกูลแก่พรหมสุขาเป็นปฏิปทานำมาซึ่งความสุขโหติย่อมเป็นสีลังอันว่าศีลสุขังเป็นคุณชาตินำมาซึ่งความสุขยาวะเพียงไรชราแต่ชราโหติย่อมเป็นศรัทธาอันว่าศรัทธาปฏิทิตาอันตั้งอยู่เฉพาะแล้วสุขาเป็นคุณชาตินำมาซึ่งความสุขโหติย่อมเป็นปัญญาปฏิลาโภอันว่าอันได้เฉพาะซึ่งปัญญาสุโขเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขโหติย่อมเป็นอกรณังอันว่า อันไม่กระทำปาปานังซึ่งบาปทั้งหลายสุขังเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อัตโถอันว่าอัตว่าหิก็กิจเจขึ้นมานะครับครั้นเมื่อกิจจีวรกรณาทิเก วามีอันกระทำซึ่งจีวรเป็นต้นหรืออธิกรณวูปสัมนาทิเกวาหรือว่ามีอันยังอธิกรณ์ให้เข้าไปสงบวิเศษเป็นต้นอุปปันเน ขึ้นมาตรงนี้นะครับเอาอุปปันเนตัวนี้ไปใช้ อุปปันเนเกิดขึ้นแล้วปัปปชิตัสสปิแม้แก่บรรพชิตกิจเจครั้นเมื่อกิจกสิกรรมมาทิเกวามีกสิกรรมเป็นต้นหรือวาหรือว่าพลวะปักขะสันนิสิเตหิอภิพนวาทิเกวาหรือว่ามีอันชนทั้งหลายผู้อาศัยพร้อมแล้วซึ่งฝักฝ่ายมีกำลังครอบงำเป็นต้น อุปปันเนเกิดขึ้นแล้ว ขีโนปิแม้แก่คฤหัสถ์เย สหายาอันว่าสหายทั้งหลายเหล่าใดสักโกนติย่อมอาจตังกิจจังนิพผาเทตุงวาเพื่ออันยังกิจนั่นให้สำเร็จหรือตังกิจจังวูปสเมตุงวาหรือว่าเพื่ออันยังกิจนั่นให้เข้าไปสงบวิเศษเตขึ้นมานะครับมารับตัวนี้นะเตสหายาอันว่าสหายทั้งหลายเหล่านั้นเอวรูปาผู้มีอย่างนี้เป็นรูปสุขาชื่อว่าเป็นผู้นำมาซึ่งความสุขโหนติย่อมเป็นอิติดังนี้ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่าอัตถัมหิอิติดังนี้เป็นต้น ที่ต้องแปลดังนี้เป็นต้นเพราะอมความไว้นะครับ อัตโถขึ้นมานะครับอัตโถอันว่าอาจว่าปณะก็ขี้โนปิแม้อันว่าคฤหัสถ์ทั้งหลายอสันตุถาผู้ไม่ยินดีด้วยดีแล้วทเนนะด้วยทรัพย์สกเนสเกนะอันเป็นของตนอารพันติย่อมปรารภกรรมานิซึ่งกรรมทั้งหลายสันทิเฉทาทีนี้มีการตัดซึ่งที่ต่อเป็นต้นปัปปชิตาปิแม้อันว่าบรรพชิตทั้งหลายอสันตุถาผู้ไม่ยินดีด้วยดีแล้ว ปัจเจเยนะด้วยปัจจัยสเกนะอันเป็นของตนอารพันติย่อมปรารภอเนสนังซึ่งการแสวงหาอันไม่สมควรนานัปปการังมีประการต่างๆเตขิหิปัปปชิตาอันว่าคฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งหลายเหล่านั้นณวินทันติเอวะย่อมไม่ประสบสุขขังซึ่งความสุขนั่นเทียวอิติด้วยประการฉนี้ยัสมาเหตุใด เป็นกิริยาปรามาสนะครับตัวนี้ตัสมาเพราะเหตุนั้นสันตุถิอ่านว่าความยินดีปัจจเยนะด้วยปัจจัยอิตริตเรนะนอกนี้และนอกนี้คือว่าไขมานะครับสันตเกนะตัวนี้ครับด้วยวัตถุอันเป็นของไม่อยู่อัตโนของตนปาริตเตนวาอันนิดหน่อยหรือวิปุเลนวา นี่คืออัตโถที่มีอยู่แล้วนะครับ ขึ้นไปตอนแรกหรือว่าอันไพบูลย์ยาใดอะยังสันตุถิเอวะอันว่าความยินดีด้วยดีนี้นั่นเทียวสุขาชื่อว่าเป็นคุณชาตินำมาซึ่งความสุขโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ปะทาวยัสสะแห่งหมวดสองแห่งหมวดว่าตุถีสุขาอิติดังนี้ ที่เป็นตุถีเพราะว่าในรูปของคณะฉันนะครับที่จริงคือศัพท์ว่าตุถินะครับอัตโถ อ่านว่าอาจว่าปณะก็ ปุญญกรรมังอันว่ากรรมอันเป็นบุญเอวะนั่นเทียวปุคเลนะกตังอันอันบุคคล ปัตถเปตวาเริ่มตั้งแล้วกระทำแล้วยะถาอัจฉาสเยนะตามอัธยาศัยอย่างไรสุขังเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขตรงนี้นะครับตั้งอัตโถขึ้นมามรณะกาเลในการเป็นที่ตายโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ปทัสสายบทว่าปุญญังอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอัตว่าปณะอหนึ่งอรหัตตังเอวะอันว่าพระอรหัตนั่นเทียวปหานะสังขาตังอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าการละวัตตะทุกขสะซึ่งทุกในวัตตะสักกลสะทั้งสิ้นสุขังนามะชื่อว่าเป็นคุณชาตินำมาซึ่งความสุขอิมัสมิงโลเกในโลกนี้โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ปทัสสายบทว่าสัพพัสสะอิติดังนี้ ครับนี่ก็คือเป็นประโยคที่น่าสนใจในธรรมบทภาคที่เจ็ด ซึ่งเป็นประโยคสุดท้าย ซึ่งทางผู้จัดทำได้คัดเลือกออกมาถ้าเราจะนำมาทั้งหมด เวลาก็อยู่ในวงจำกัด ไม่สามารถที่จะนำเสนอท่านได้ขอให้นักศึกษาที่เรียนในธรรมบทภาคที่เจ็ดแล้วยังไม่เข้าใจก็ต้องกลับไปทบทวนเพื่อทำความเข้าใจให้ยิ่งขึ้นไป ขอให้นักศึกษาทั้งหลายได้ติดตามในธรรมบทภาคที่แปดต่อไป